สวัสดีค่ะ พบกับรายการ ดี โอ ยู for You รายการที่นำเสนอเกี่ยวกับเนื้อหาสาระ รายวิชา ข่าว และกิจกรรมต่างๆของทางมหาวิทยาลัยค่ะ คุณผู้ชมคะ เห็นบรรยากาศน้ำทะเลใส หาดทรายขาวแล้ว ทำให้เรานึกถึงบทเพลงมุกตะวัน ซึ่งเป็นบทเพลงที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระเทพยานมหามุนี ท่านได้แต่งให้กับสถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ เนื้อเพลงเพราะมากๆเลยนะคะ การปฏิบัติธรรมในครั้งนี้เราจัดขึ้น วันที่ สิบสาม ถึง สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ มุกตะวันสอง จังหวัดพังงาค่ะ ท่านผู้ชมคะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับกิจกรรมพิเศษ ซึ่งทางมหาวิทยาลัยได้จัดขึ้น นั่นคือกิจกรรมธรรมปฏิบัติ ซึ่งทาง ดี โอ ยู ได้จัดขึ้นเป็นครั้งที่หกแล้วค่ะ คุณผู้ชมคะ ปัจจุบันนี้ประชาชนให้ความสนใจเรื่องการนั่งสมาธิเป็นอย่างมาก นิตยสาร Time Magazine ได้เขียนไว้ว่า นักวิทยาศาสตร์ ก็สนใจที่จะค้นคว้าและทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องการนั่งสมาธิ แพทย์ก็เชียร์ให้นั่งสมาธิ ชาวตะวันตกนับสิบล้านคนก็หันมานั่งสมาธิ แม้แต่บริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Google ก็ให้พนักงานนั่งสมาธิทุกวันเช่นเดียวกันค่ะ เช่นเดียวกับวัดพระธรรมกายเรา พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระเทพยานมหามุนี ได้เมตตาให้ลูกๆได้เข้ากะนั่งสมาธิ ในครั้งนี้ มหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ก็ได้จัดกิจกรรมธรรมปฏิบัติขึ้น ณ มุกตะวันสอง ซึ่งกิจกรรมครั้งนี้ ได้มีนักศึกษาและบุคคลทั่วไปให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากเลยค่ะ ในการปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ ในตอนเช้าได้มีพระอาจารย์นำนักศึกษา สวดมนต์ทำวัดเช้า และปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ หลังจากนั้นมีกิจกรรมออกกำลังกาย และสหวาระเดือนเกิดค่ะ การปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ ทาง ดี โอ ยู ได้มีพระอาจารย์ที่ท่านมีภูมิรู้ภูมิธรรม มาแสดงธรรมให้กับนักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ค่ะ
ถ้าเราเองเอาใจคลอเคลียร์นัวเนียอยู่ตรงนั้นเนี่ย ใจเราจะมีพลังอย่างนั้นน่ะ ดีไหมเอ่ย
ช่วงเย็นนี้ นักศึกษาได้มาสวดมนต์ทำวัดเย็น นั่งสมาธิ แผ่เมตตา และตรึกระลึกถึงบุญที่ได้ปฏิบัติธรรม ก่อนที่จะหลับในอู่ทะเลบุญค่ะจะเห็นได้ว่าการนั่งสมาธิเป็นเรื่องสากลไปแล้วค่ะ ทุกคนสามารถทำได้ แม้จะต่างเชื้อชาติ ศาสนาที่ทุกคนสามารถทำได้ เพราะว่าเรามีสิ่งที่เหมือนกัน นั่นคือศูนย์กลางกายค่ะ ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระเทพยานมหามุนี ท่านได้ย้ำเรื่องนี้กับเราอยู่เสมอนะคะ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทาง ดี เอ็ม ซี ทุกท่าน ดิฉัน กัลยาณมิตรอรวรรณกิติพนังกุลนะคะ เป็นนักศึกษา ดี โอ ยู ตอนนี้เรียนจบแล้วค่ะ กำลังรอสอบความรู้องค์รวมอยู่ การมาปฏิบัติธรรมกับ ดี โอ ยู ในครั้งนี้เนี่ยประทับใจทั้งบรรยากาศ คือที่นี่เนี่ยเป็นสถานที่สัปปายะมากๆ ทั้งที่พัก อากาศ อาหาร ธรรมะ ล้วนเป็นที่สบายหมดเลยค่ะ แล้วก็ พระอาจารย์ท่านจะให้ธรรมะที่แบบว่าเหมาะสมกับ ทั้งในแง่ของนักศึกษานะคะ แล้วก็บุคคลทั่วไปที่เราสามารถจะใช้ในชีวิตประจำวันเราได้ การปฏิบัติธรรม ก็ ชอบอาหารด้วยความที่เป็นคนที่ชอบปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว การที่ได้มีโอกาสมาปฏิบัติธรรมที่นี่เนี่ย พระอาจารย์ให้นั่งยาว ยาวนิดนึง ก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะรวมใจให้หยุดนิ่ง ได้ดีแล้วก็มีความสุข ปลื้มแล้วก็ประทับใจไม่อยากกลับเลยค่ะ อยากเชิญทุกคนนะคะ ถ้ามีโอกาสเนี่ยให้มาร่วมปฏิบัติธรรมกับ ดี โอ ยู นะคะ เพราะว่า โอกาสเนี่ย ครั้งหนึ่งในชีวิต ให้เราได้มีโอกาสมาปฏิบัติธรรม ให้โอกาสกับตัวเอง และเราจะรู้ว่าสิ่งที่เรามาเนี่ยให้อะไรกับเราแบบ ยิ่งใหญ่มากๆอะค่ะ ไม่รู้ลืม ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ ผมชัยพันธ์สุคนโททกนักศึกษา ดี โอ ยู นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณนะฮะคณะผู้จัดทำ หลักสูตรของ ดี โอ ยู ในวิชาสมาธิ เอ็ม ดี หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ที่ได้จัดทำหลักสูตรในเชิงวิชาการนะครับ และในเชิงภาคปฏิบัติ โดยให้มีโอกาสให้นักศึกษาได้มาปฏิบัติธรรมณสถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ ซึ่งผมมีความรู้สึกว่าเป็นสถานที่ที่ เป็นสัปปายะ คือเพียบพร้อมไปด้วยในเรื่องของสถานที่นะครับ เพราะว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ซึ่งอยู่กลางทะเลอันดามันนะฮะ ห่างจากกระบี่มาเล็กน้อย ซึ่งเป็นสถานที่เหมาะสมในการปฏิบัติธรรมอย่างมากนะครับ ในส่วนของอาหารที่เราได้รับประทานกันทุกวันในก่อนในช่วงเช้าและก่อนเพล เป็นอาหารที่มีรสชาติที่เหมาะสมกับผู้ปฏิบัติธรรมอย่างมากนะครับ เจ้าหน้าที่ทั้งหมดที่อยู่ที่นี่นะครับ รวมทั้งอุบาสกอุบาสิกา ได้ทำงานอย่างเต็มที่และน่ารักทุกคนนะครับ สุดท้ายสิ่งที่ผม ขาดเลยไม่ได้ แล้วก็มีความสุขมากคือการปฏิบัติธรรม ธรรมะของพระอาจารย์ที่ท่านให้ในแต่ละครั้งทุกๆรอบ ผมรู้สึกว่ามีความสุขนะครับ และมีความปลาบปลื้มใจอย่างมาก ทุกครั้งท่านจะแนะนำก่อนที่เราจะนั่งสมาธิ และเมื่อนั่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านก็จะให้ธรรมะนะครับ ทั้งหมดทั้งปวงนี้ที่เกิดขึ้นได้ก็ต้องขอขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระเทพยามมหามุนีที่ท่านให้โอกาสลูกๆทุกคนได้มาปฏิบัติธรรมณที่สถานที่แห่งนี้ ซึ่งสถานที่แห่งนี้เปรียบเสมือนกับอัญมณีแห่ง ทะเลอันดามัน ซึ่งเกิดขึ้นได้ยาก และท่านได้ให้โอกาสลูกๆทุกคนมาปฏิบัติธรรม ในในที่สุดนี้ผมก็ขอขอบคุณนะครับ คณะผู้จัดทำและขอเชิญชวนนักศึกษา ดี ยู ทุกท่าน รวมทั้งสาธุชนทั่วไปได้มาใช้สถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ ซึ่งทุกท่านได้จะมาได้รับฟังเหตุการณ์ดีๆ จาก เ, เรื่องราวของมุกตะวันนะครับกราบขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันจิตราวงศิลไทย นักศึกษา ดี โอ ยู ปีสุดท้าย เทอมสุดท้าย สิ่งที่ประทับใจในมุกตะวันนะคะ คือสัปปายะสี่ คือสถานที่ดี อาหารดี เพื่อนที่ดี ธรรมะที่ดีนะคะ มีครบทุกอย่าง ประทับใจมาก สะอาดสวยงาม ประโยชน์ที่ได้รับนะคะ ก็คือธรรมะที่ดี เทคนิคใหม่ๆ ที่เราอาจจะรู้แล้ว แล้วมารู้ใหม่ มันก็เหมือนสิ่งใหม่ จากพระอาจารย์เจ้าค่ะ กราบขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อคุณครูแม่ใหญ่ พระเทพยานมหามุนีนะคะ ที่จัดสถานที่สวยงาม ที่เป็นสัปปายะสี่ให้แก่ลูกๆ ขอเชิญชวนนักศึกษา ดี โอ ยู ทุกท่าน นักศึกษาปัจจุบัน หรือว่านักศึกษาที่จบไปแล้วนะคะ ก็เชิญชวนมาที่มุกตะวันนะคะ ท่านจะประทับใจได้สัปปายะสี่จริงๆค่ะ
สวัสดีครับ กระผมนายกิจจานัทวงศ์ชัยชนะ ความประทับใจของผมที่ได้มาปฏิบัติธรรมที่แห่งนี้มุกตะวันนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอชื่นชมพี่ๆสตาฟ ดี โอ ยู ทุกๆท่านนะครับ ทุกคนมีอัธยาศัยดีมาก ให้การต้อนรับขับสู้ ทุกๆคนเป็นอย่างดี ด้วยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส มีมิตรไมตรี และปิยวาจาที่ดีนะครับ ทำเอาผมกระผมและเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่าน ยิ้มแย้มแจ่มใสกันทุกๆคนอย่างทั่วหน้าเลยทีเดียวนะครับ และต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ทุกๆรูปนะครับ ที่สั่งสอนธรรมะทำให้กระผมและเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกๆท่าน อยู่ในบุญได้ตลอดเวลา เรื่องต่อมาคือเรื่องสถานที่ผมประทับใจมากครับ เมื่อมาถึงมุกตะวันแห่งนี้มีความเงียบสงบ ธรรมชาติร่มรื่น อากาศดีมากๆ เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมอย่างยิ่ง หาดทะเลก็ใสดั่งเพชรเจียระไน ทะเลใสเหมือนสระอโนดาต ผมปลื้มมากๆครับ ผมจึงขอเชิญชวนทุกๆท่านเข้ามาร่วมปฏิบัติธรรม ณ มุกตะวันจังหวัดพังงา ซึ่งท่านจะไม่ได้รับแต่เพียงการดื่มด่ำธรรมชาติอันสวยสดงดงามตระการตา แต่ท่านยังได้ร่วมในสายบุญแห่งพระธรรมกาย ได้ร่วมทำบุญสร้างบารมีสืบต่อไป ขอบคุณครับ
สวัสดีครับเพื่อนนักศึกษา ดี ยู ทุกท่าน ผมชื่อโอลานเจริญพาณิชย์ครับ อยู่จังหวัดภูเก็ต เป็นนักศึกษาทางไกล ของมหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนีย เรียนปีนี้ก็ปีที่สี่ รหัส ห้าสี่ ก็มามาปฏิบัติธรรมต่อเนื่องกับ ดี โอ ยู ในครั้งนี้ก็มีความประทับใจฮะ เพราะครั้งนี้ ดี โอ ยู ใจปั้มฮะ มาจัดปฏิบัติธรรมที่มุกตะวัน เกาะสวรรค์ ที่นี่คือมุกตะวันสอง จริงๆผมปฏิบัติธรรมต่อเนื่องหลายไซต์นะฮะ ทั้งทางเหนือก็ไป อีสานก็ไป ภาคกลางยังไม่ได้ไป ภาคใต้นี่ผมมามุกตะวันสองครั้งแล้ว ก็ไปมุกตะวันสามทั้งสองครั้งแล้วก็ครั้งที่สองในครั้งนี้ มุกตะวันสองในครั้งนี้นะครับ รู้สึกประทับใจมาก ที่ตรงนี้นี่บรรยากาศเงียบ แล้วก็ตอนเช้าเนี่ยเข้ากะตอนตีสี่ถึงตีห้าสิบห้านี่ นั่งได้นิ่งมาก เป็นที่นอนที่สปายะ อากาศเงียบ อากาศเย็น แล้วก็นั่งอยู่ในมุ้งกรดนะฮะ อยากเชิญชวนนะครับ พี่น้องชาว ดี โอ ยู ทุกท่านฮะ พี่น้องนักศึกษา หาเวลาว่างมาหาสถานที่สปายะ จุดหนึ่งที่ผมแนะนำก็คือมุกตะวัน มุกตะวันสอง จุดนี้แหละฮะ นะครับ แล้วก็สุดท้ายผมอยากจะขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ที่ท่านได้โปรด สร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ขึ้นมาให้นักศึกษาให้ให้ตัวกับผมนะฮะ ซึ่งหาโอกาสยาก ในการปฏิบัติธรรมต่อเนื่อง ได้มีโอกาสมาปฏิบัติธรรมทำใจหยุดใจนิ่ง กราบขอบพระเดชพระคุณหลวงพ่อครับ
ทางรายการ ดี โอ ยู for You ก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับนักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้รายการ ดี โอ ยู for You ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ก้อยและทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปพร้อมกับภาพความประทับใจที่นักศึกษาได้เข้าร่วมโครงการปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
มุกตะวันฉันได้มาเยือน พร้อมพ้องเพื่อนร่วมทางเดียวกัน เพื่อสานใจให้เป็นหนึ่งชีวัน จะสร้างสรรค์โลกให้งามสะอาด หาดทรายขาวราวเพชรเจียระไน ทะเลใสสวยดังสระอโนดา เกาะห้องงามเหมือนชาวสวรรค์วาด แสงทองสาดชายหาดมุกตะวัน ยามค่ำคืนฉันยืนอาบ